ปากน้ำโพเคเบิลทีวี ช่วงโฟกัสตาคลี ภูมิใจเสนอรายการ ตามรอยหลวงพ่อเดิม โดยคุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ชมปากน้ำโพเคเบิลทีวีช่วงโฟกัสตาคี ผมนายประสิทธิ์โตวิวัฒน์เป็นประธานชมรมของพระเครื่องตาคีและเป็นปราชญ์ชาวบ้านของเทศบาลเมืองตาคีเป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมันดาวตาคีนะซึ่งจะนำความรู้ทุกแง่ทุกมุมของหลวงพ่อเดิมพระครูนิวาสธรรมขันธ์ทุกคนต่างรู้จักนามของท่าน แต่ความรู้ในเชิงลึก ที่ผมได้ศึกษามามีโอกาสศึกษามาเกือบ30 ปี และผมจะพยายามพูดให้ ประวัติที่ท่านไม่รู้หรือรู้น้อยมากให้เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ผมได้ศึกษามา30 ปีนี้ผมศึกษาในทางที่ลึกที่ว่าหลวงพ่อเดิมนั้นเคยศึกษามาก็ใครแล้วก็สามารถไปค้นคว้า สมุดที่ท่านเขียนเอาไว้ นะ แล้วผมจะแพร่ภาพให้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ นะทางปากน้ำโพ เคเบิลทีวีช่วงโฟกัสตะกีวัดหนองโพเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยต่างรู้กัน มาอย่างดีแล้วผมก็จะรวบรัดเลยนะครับ ว่าจะไม่จะพูดถึงแต่พูดถึงบางส่วนเท่านั้นเพราะว่าท่านสามารถอ่านได้จากหนังสือประวัติต่างๆของวัด หนองโพนะแล้วก็ประวัติหลวงพ่อเดิมเนี่ย ผมก็จะ เจาะลึกเป็นบางส่วน นะ เพราะว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะไปหาซื้อหนังสือจากหลวงพ่อเดิมมาอ่านได้ประวัติหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมจะพูดแต่ประวัติของหลวงพ่อเดิมที่สามารถที่ส่วนมากไม่รู้ นะหลวงพ่อเดิมนี้มีบิดาชื่อนายเนียมมารดาชื่อนางผู้นะ นามสกุลว่าผู้มณี ท่านเกิดตรงกับวันที่6 กุมภาพันธ์ 2403 ตรงกับวันพุธแรม 11 ค่ำ เดือน 3 ปีวอกเป็นบุตรคนแรก ในจำนวนพี่น้อง6 คน ท่านบวชที่วัดเขาแก้วอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่30 ตุลาคม 2423 ตรงกับวันอาทิตย์แรม 13 ค่ำเดือน 11 ปีมะโรงอายุได้20 ปีมีหลวงพ่อแก้ววัดอินทารามคือวัดในเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์นะแล้วก็หลวงพ่อเงินวัดมะปางเหลือง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงพ่อเทศวัดสะทะเลเป็นพระ อนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าพุทธสโล ผมจะพูดประวัติของหลวงพ่อเดิม กับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อโอดเป็นญาติกันอย่างไร นะ คือแม่ของหลวงพ่อเดิมน่ะชื่อนางผู้ เป็นพี่สาวแท้ๆ ของแม่หลวงพ่อลุ่งชื่อนางพุ่ม ฉะนั้น หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุ่งเนี่ยเป็นญาติกันโดยแม่ กับแม่จะเป็นพี่น้องกันเพราะฉะนั้นจะเป็นคนละนามสกุลนะ หลวงพ่อเดิมเนี่ยมีอายุมากกว่าหลวงพ่อลุ่ง9 ปีนะ ส่วนหลวงพ่อลุ่งเนี่ยเป็นพี่ชายแท้ๆ ของพ่อของหลวงพ่อโอดชื่อชิดตั้นโตฉะนั้นหลวงพ่อโอดจึงเรียกหลวงพ่อลุ่งและหลวงพ่อเดิมว่าหลวงลุง นะ การพูดครั้งนี้จะพูดแต่ของหลวงพ่อเดิมบางครั้งอาจจะพูดโยงไปถึงหลวงพ่อลุ่งและหลวงพ่อโอดเป็นบางเรื่อง หลวงพ่อเดิมเนี่ยมรณภาพเมื่ออายุได้91 ปีในวันที่22 พฤษภาคม 2494 วันอังคาร แรม2 ค่ำเดือน 6หลวงพ่อเดิมเนี่ยเริ่มบวช โดย ท่านไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาก่อนเลยนะ ท่านจึงต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพราะฉะนั้นท่านจะเรียนธรรมวินัยกับ หลวงตาชมที่วัดหนองโพ เป็นเวลานานถึง7 ปี จึงอ่านออกเขียนได้ทั้งภาษาไทยและภาษาบาลีนะและแปลได้คล่องมาก แล้วก็หลวงพ่อเดิมเนี่ยเรียนภาษาบาลีเพิ่มกับหลวงตาชม ท่านได้ศึกษาวิชาอาคม และปริยัติธรรมปริยัติธรรมก็คือ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย กับอาจารย์พันชูพันธ์เมื่ออาจารย์พันเสียชีวิต ท่านก็ไปศึกษากับหลวงพ่อมี ที่วัดบ้างบน ตำบลม่วงหักอำเภอพยุหะเป็นเวลา2 ปี แล้วจึงย้ายไปเรียนปริยธรรมกับอาจารย์แย้มเป็นฆราวาสที่วัดสะทะเล จนจบปริยธรรมชั้นสูง ท่านไปเรียนวิชาเทศสั่งสอนและเทศทำนอง กับอาจารย์นุ่มวัดเขาทอง คำว่าปริยธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละนะ หลวงพ่อเดิมได้เป็นพระนักเทศ และเป็นพระที่เทศได้ไพเราะมาก เมื่อท่านเกิดเบื่อ ที่จะเทศสั่งสอนคนอื่นท่านจึงไม่รับนิมนต์ สรุปว่าตั้งแต่ท่านบวชท่านได้ศึกษากับอาจารย์ 1หลวงตาชม วัดหนองโพ เรียนทางการหัดอ่านเขียนพระธรรมวินัยนะ 2พระอาจารย์พันชูพันธ์ ฆราวาสเรียนทางปริยัติธรรมและคาถาอาคมเบื้องต้นนะ 3หลวงพ่อมีไปเรียนกับหลวงพ่อมีวัดบ้านบนเรียนต่อทางปริยธรรม 4หลวงพ่อแย้มซึ่งเป็นฆราวาสนะฮะ วัดสะทะเลเรียนทางปริยธรรม 5พระอาจารย์นุ่ม วัดเขาทองเรียนทางเทศสอนและทำนอง 6หลวงพ่อแก้ววัดอินทารามคือวัดในซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านนะท่านเรียนทางวิปัสสนาและวิชาการทำณปัดตลอด 7หลวงพ่อเงินวัดมะปางเหลือง เรียนทางด้านวิปัสสนาและการทำน้ำมนต์จินดามณี 8หลวงพ่อเทศวัดสะทะเลเรียนวิชาอาคมปลุกเสกทางวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆและการทำมีดหมอเทพสตรา 9ท่านไปเรียนวิชาทางโคตศาสตร์มาจากหลวงพ่อเงินวัดวังตะโกจังหวัดพิจิตรเรื่องนี้ ผมขอยืนยันได้ก็อาจารย์บัญชาชุ่มเกษรเนี่ยเป็นคณบดีมหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะวิศวกรรมศาสตร์นะได้เล่าว่าเพื่อนของอาจารย์ได้เคยปฏิบัติหลวงพ่อเดิม ในขณะที่หลวงพ่อเดิม อยู่กับหลวงพ่อเงินและยังได้วัตถุมงคล ของหลวงพ่อเดิม หลายอย่าง ซึ่งแสดงว่ายืนยันว่าหลวงพ่อเดิมเคยไปหาหลวงพ่อเงินมา10หลวงพ่อเดิมได้เรียนวิชาสะกดจระเข้กับหลวงปู่สุข คนพื้นที่ที่มีอายุเคยเล่าว่าหลวงพ่อเดิม ไปหาหลวงปู่สุขแต่ที่ยืนยันแน่นอนคือเหรียญตะกั่วเนี่ย เหรียญสี่เหลี่ยมเนี่ยด้านหลังยังใช้ยันใบพัด นะ ผมขอโยงไปอีกนิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่อง ทำไม หลวงพ่อเดิม จึงใช้ยันใบพัด
ปากน้ำโพเคเบิลทีวีช่วงโฟกัสตาคลีภูมิใจเสนอรายการตามรอยหลวงพ่อเดิมโดยคุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
ซึ่งแสดงว่ายืนยันว่าหลวงพ่อเดิมเคยไปหาหลวงพ่อเงินมา10หลวงพ่อเดิมได้เรียนวิชาสะกดจระเข้กับหลวงปู่สุข คนพื้นที่ที่มีอายุเคยเล่าว่าหลวงพ่อเดิม ไปหาหลวงปู่สุขแต่ที่ยืนยันแน่นอนคือเหรียญตะกั่วเนี่ย เหรียญสี่เหลี่ยมเนี่ยด้านหลังยังใช้ยันใบพัด นะ ผมขอโยงไปอีกนิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่อง ทำไม หลวงพ่อเดิม จึงใช้ยันใบพัด ผมก็ได้เคยคุยกับหลวงพ่อโอดวัดจันเส ไอ้เรื่องที่ว่าจะใช้ยันของอาจารย์ที่มาลงเนี่ย คือท่านเคยเล่าให้ผมฟังว่า ท่านเรียนมาแล้วท่านก็อยากจะลองวิชาเหมือนกัน เช่น หลวงพ่อโอดเนี่ยเคยทำ <coughs> พระผงเป็นรูปหลวงพ่อข้างหลังเป็นยัน10ผมถามว่าหลวงพ่อทำไมต้องใช้ยัน10ท่านบอกว่าท่านไปเรียนกับหลวงพ่อพรหมมานะ แล้วหลวงพ่อพรหมบอกลองทำดูสิ ว่าจะได้ผลไหมเมื่อท่านทำแล้วก็ให้หลวงพ่อพรหมเนี่ยเช็คอีกทีก็แสดงว่าได้ผลดี อันเนี้ยผมก็เลยย้อนกลับมาที่ว่า หลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านไม่เคยใช้ยันใบพัดซึ่งเป็นของหลวงปู่สุขท่านจะใช้ยัน พระเจ้าอมโลกแต่ท่านทำไมเหรียญสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นตะกั่วเนี่ย ท่านทำไมใช้ยันใบพัด ผมคิดว่า อันนี้เป็นความคิดของผมนะว่า หลวงพ่อ เคยไปเรียนกับ หลวงปู่สุขมา เมื่อเรียนแล้วเนี่ย หลวงพ่อก็อยากจะทำดูว่าได้ผลหรือเปล่าเมื่อทำแล้วก็คงจะให้หลวงปู่สุขเช็คว่าที่ท่านเรียนมาเนี่ยได้ผลไหม อันนี้เป็นความคิดของผม ซึ่งผมเคยคุยกับหลวงพ่อโอดท่านก็เล่าอย่างนี้นะฮะผมจึงคิดว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ย ทำไม เหรียญชนิดหนึ่งที่เหรียญสี่เหลี่ยมเป็นตะกั่วนะทำไมต้องใช้ยันใบพัดผมคิดว่าหลวงพ่อเนี่ยจะลองวิชาท่านทำว่าจะได้ผลไหมแล้วก็มีดบางเล่ม ก็จะตอกยันใบพัดก็มีนะฮะ แล้วก็เมื่อ ย้อนไปที่ว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านเรียน วิชาสะกดจระเข้ ตามพงศาวดารเมื่อครั้งสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6เนี่ย เสด็จเยือนจังหวัดนครสวรรค์ที่บึงบรเพชรนะท่านได้เห็นจระเข้ว่ายไปมาจำนวนมากจึงถามพระยาบดินทร์ เดชเดชานุวัฒน์เนี่ย ว่าจระเข้นี่ไม่กัดคนที่ ไม่กัดคนเล่นน้ำหรือพายเรือไปมาหรือพระยาบดินทร์ได้ทูลว่าไม่ครับไม่ขอรับ เพราะได้นิมนต์พระครูนิวาสธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิม มาทำการสะกด จระเข้แล้ว ทำให้จระเข้ในบึงเนี่ย ไม่ทำร้ายผู้คน นี่แหละเป็นเหตุผลหนึ่งว่าจระเข้ในบึงบรเพชรทำไมหมดไวนัก แล้วก็ได้เคยถามพี่กูลอดีตผู้จัดการธนาคารนครหลวงนะผมเคยได้คุยกับท่านว่าเมื่อตอนท่านอยู่ที่ท่าตะโกนะท่านเคยเห็นจระเข้ไหมท่านบอกว่าโอ้ยเห็นพอนั่งเรือผ่านจาก ท่าตะโกมา ในเมืองปากน้ำโพเนี่ยต้องนั่งเรือมา บางครั้งเนี่ยนะไอ้เข้เนี่ยยาวเท่ากับลำเรือเลยว่ายตาม ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งท่านสาวเนี่ยท่านบอกว่าไม่เคยได้ยินว่าไอ้เข้ในบึงบรเพชรกัดผู้คนเลย นี่แหละเป็นพระเดชพระคุณของหลวงพ่อเดิมที่ใช้วิชาการสะกดจระเข้ แล้วก็ท่านอาจจะสงสัยว่า หลวงพ่อเดิมกับหลวงปู่สุขเนี่ยทันกันไหม หลวงปู่สุขท่านเสีย 2466 ครับ หลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านเกิด 2402 เพราะฉะนั้นท่านอายุกำลัง 64 ผมคิดว่า พระที่บวชมาพรรษาถึง 20 พรรษาก็คืออายุ 40 อายุ 40 กว่า 50 60 เนี่ยกำลังศึกษาหาความรู้ในการศึกษาหาความรู้ แล้วก็การไปที่วัดหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านี่ไม่ได้ยากเลยนะครับ ท่านไปจากหนองโพมาลงที่พยุหะ แล้วนั่งเรือจากพยุหะ ไม่ถึงชั่วโมงแค่ฉันเช้าแล้วไปฉันเพลก็ถึงวัด หลวงปู่สุขแล้วนะผมคิดว่าเหตุการณ์มันไปกันได้มันไม่ได้ไกลอะไรกันเลยนะผมจึงมีความคิดว่าหลวงพ่อเดิมนี่ต้องเคยไปเรียนกับหลวงปู่สุขมานะฮะ แล้วก็เคยเรียนกับแล้วก็ อาจารย์คนที่11เคยไปเรียนกับหลวงพ่อเฮงวัดเขาดิน หลวงพ่อเฮงนี่แก่กว่าหลวงพ่อเดิมเพียงไม่กี่ปี แต่เก่งทางวิชาอาคมแม้ รัชกาลที่5ยังเคยเสด็จไปที่วัด หลวงพ่อเดิมเคยไปเรียนทำสิงเสือและภาพจำวันเกี่ยวกับเรื่องงาแกะต่างๆรูปนางกวัก ส่วนรายละเอียดการเกี่ยวกับงาผมจะขอพูด ในตอน หลังๆเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมเกี่ยวกับเรื่องงาซึ่งมันยาวมากนะ แล้วท่านคอยชมการต่อไปว่าผมจะเคยเผยวิธี เคล็ดลับ การดูงา ว่าเขาปลอมกันยังไงดูงาเก่างาใหม่การดู กระดูก กับดูเขี้ยวเสือเขี้ยวหมู งาขนาย เขาดูกันยังไงนะ แล้วก็การแกะด้วยมือการแกะด้วยเครื่องผมจะมาเผยเคล็ดลับให้ฟังให้หมดแต่ในช่วงที่เรื่องงานะครับท่านกรุณาชมครั้งต่อไป และอาจารย์ องค์ที่12ก็คือหลวงพ่อที ที่อำเภอบ้านหมี่ท่านไปเรียนทำตะกรุด หลวงพ่อมีนี่ ถือว่าเป็นตะกรุดที่ดังมากในปัจจุบันนะ ต่อไปก็ผมค้นคว้าต่อไปจากหนังสือ และตำราของหลวงพ่อเดิมที่เป็นลายมือ นะที่เป็นลายมือเนี่ย ของหลวงพ่อเดิมแท้ๆเลยผมไม่ได้ตำรามาทั้งหมด100 กว่าหน้าเนี่ย
ปากน้ำโพเคเบิลทีวีช่วงโฟกัสตาคลีภูมิใจเสนอรายการตามรอยหลวงพ่อเดิมโดยคุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
ต่อไปก็ผมค้นคว้าต่อไปจากหนังสือ และตำราของหลวงพ่อเดิมที่เป็นลายมือ นะที่เป็นลายมือเนี่ย ของหลวงพ่อเดิมแท้ๆเลยผมไม่ได้ตำรามาทั้งหมด100 กว่าหน้าเนี่ยเป็นลายมือของหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้เป็นลายมือของหลวงพ่อเดิมแล้วผมก็ แล้วหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านลงเอาไว้ว่าท่านลงในสมุดท่านจดบันทึกเอาไว้ว่า ท่านไปเรียนวิชาอะไรอะไรมาบ้างลายมือหลวงพ่อเดิมนี่ถือว่าเป็นลายมือที่สวยมากนะ แล้วก็ ทาง ด้านภาษาบาลีท่านก็จะเขียนสวยมากเท่าที่ผมพอจะมีความรู้บ้างท่านเขียนด้วยปากกาคอแรงนะครับ แล้วก็ท่านดูนะครับ ว่ากระดาษเนี่ย เห็นไหมฮะกระดาษที่ท่านเขียนเนี่ย เป็นกระดาษของ ในสถานีรถไฟ นะ คงจะมาถวายให้ท่าน ซึ่งเป็นหลักฐานอะไรรู้ไหมครับเนี่ยพ.ศ. 2460 กว่า คือ กระดาษพวกนี้ต้องอยู่ในช่วง 2460 กว่า 60 ถึง 69 หรือหลังจากนั้นไป ซึ่งเหลือจากการใช้ท่านก็มาถวายให้หลวงพ่อเดิมเพราะสมัยก่อนนี้เป็นหากระดาษนี่ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ เลยท่านก็ได้กระดาษพวกนี้มานั่งเขียนนะฮะเป็นกระดาษที่ดีมาก แล้วก็ เห็นไหมท่านดูลายมือของหลวงพ่อเดิม ผมจะพูดเป็นบางตอนเท่านั้นที่ว่าหลวงพ่อเดิมไปเรียนอะไรมานะแล้วส่วน ว่าไอ้ นี่นะผมจะขอพูดที่ว่าท่านเรียนที่ผมสามารถค้นคว้าในสมุดได้แต่ยังไม่ละเอียดพอนะฮะ ท่านไปเรียน ทำน้ำมนต์ เนี่ยทำน้ำมนต์กับหลวงปู่ภูวัดท่าล่อ ผมเข้าใจว่าท่านไปหาหลวงพ่อเงินที่จังหวัดพิจิตรท่านคงแวะหาหลวงปู่ภูนี่ที่ท่านเขียนเอาไว้เนี่ย คาถาทำน้ำมนต์ของหลวงปู่ภู เอาไว้แก้ได้ทุกอย่างนะแล้วก็รายละเอียดอยู่ในนี้หมดเลย ผมว่าหลวงพ่อเดิมนี่ท่านเป็นพระอัจฉริยะอย่างหนึ่ง ซึ่งท่านเขียนภาษาบาลีและท่านเขียนภาษาไทย ประกอบด้วย นะฮะ ว่าแปลว่าอย่างไรเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยท่านเขียนไว้แปลให้เลยนะ นี่แล้วก็หน้าต่อไปที่ผมค้นคว้าต่อนะฮะ ท่านไปเรียน วิชา มหาประสานใหญ่ แก่โยมแก่ สำหรับเสกเนี่ยฮะนี่ผมเขียนไว้เนี่ยมหาประสานใหญ่ของโยมแก่ การเป็นการทำน้ำมนต์ ประสานกระดูกประสานแผล นะฮะ ประสานแผล แล้ววิธีทำเนี่ยก็จะมีบอกอยู่ในนี้หมดเลย นะ มีด โดนปืนผาหน้าไม้อาวุธนี่หอกดาบทั้งปวงใส่น้ำมันพวกนี้ได้ทั้งนั้นนะ ผมพอพูดถึงเรื่องนี้ปั๊บผมขอโยงไปถึงหลวงพ่อโอด นะท่านเคยเล่าให้ผมฟังว่าตอนสงคราม ท่านอยู่ที่วัดหนองสีนวลนี่ผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อโอดแล้วผมชอบนั่งคุยเรื่องต่างๆท่านก็จะเล่าเรื่องต่างๆความหลังให้ฟังว่า เมื่อก่อนท่านไม่เคยเรียนเวทมนต์คาถาอะไรเลยนะ ตอนหลังนี่ท่านเรียนมาจากหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อรุ่ง เกี่ยวกับเรื่องประสานแผลกับเรียกลูกปืนออกจากตัว นะมีอยู่ครั้งหนึ่งชาวบ้านโดนลูกซองมา9ลูก9เต็มหน้าอกเลยนะ หลวงพ่อรุ่งก็บอกว่าอ้าวท่านโอด ท่านลองใช้คาถาอาคมที่ท่านเรียนมาเรียกกระสุนออกแล้วประสานแผลสิ นี่เป็นคำที่หลวงพ่อโอดเคยเล่าให้ฟังท่านก็เลยจัดการ <coughs> เอาใบตองเนี่ยมาปู ที่ศาลานะ แล้วก็เอาน้ำมัน นะน้ำมันงา แล้วก็ท่านทำน้ำมันงาจะคาถาบทเดียวกันหรือเปล่าผมก็ยังไม่ทราบนะฮะเพราะว่านี่ใส่ประสานแผลเกี่ยวกับลูกปืนได้อะไรได้ท่านก็ทำน้ำมนต์ทำน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทาที่คนเจ็บพอทาเสร็จให้คว่ำลงแล้วก็ท่านก็ท่องคาถาต่างๆนะแล้วก็ตบที่หลัง แล้วท่านก็แวะไปจิบน้ำชา กลับมาเนี่ยลูกปืนเนี่ยหล่นหมดเลย ลูกปืนเนี่ยออกมา9ลูกไหลออกมาหมด นะเมื่อไหลออกมาหมดแล้วท่านก็เอาน้ำมันเนี่ยหยอด เขาบอกไม่เกิน7 วันแผลประสานหายหมด ท่านจึงมาคิดว่า เอ๊ะ เวทมนต์คาถาอาคมนี่ก็มีจริงเหมือนกันนะ นั่นแหละเป็น จิตและเป็นจุดดลใจของหลวงพ่อโอดว่า ตอนแรกหลวงพ่อโอดท่านไม่เชื่อนะท่านเรียนทางด้านเพศด้านอะไรไป ตอนนี้ท่านมาประสบกับตัวเองอย่างนี้ท่านจึงใช้วิชานี้ปั๊บแล้วท่านรู้ว่าเอ๊ะมันมีจริงเลยท่านก็เลยมาศึกษาแน่นอนนะแล้วผมขอโยงนิดนึงก็คือว่า หลวงพ่อโอดเนี่ยท่านเรียนกับหลวงพ่อลุ่งโดยตรงแต่หลวงพ่อเดิมเนี่ย ฝากตำรามานะฝากตำรามาทางรถไฟมาที่วัดกันเสงเนี่ย นะ ฝากตำรามา แล้วให้หลวงพ่อโอดได้ศึกษา นะเมื่อหลวงพ่อโอดศึกษาแล้วก็ติดขัดอะไรก็ถามหลวงพ่อลุ่งนะ ซึ่ง ในหนังสือเล่มนี้ยืนยันเลยว่าหลวงพ่อโอดท่านเคยเรียนมากับหลวงพ่อเดิมเอาละผมยังไม่พูดกันเกี่ยวกับเรื่องหลวงพ่อโอดนะเกี่ยวเรื่องน้ำมันนะเพราะต่อไปก็ เรียนกับ อาจารย์เภา
ปากน้ำโพเคเบิลทีวีช่วงโฟกัสตาคลีภูมิใจเสนอรายการตามรอยหลวงพ่อเดิมโดยคุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์ประธานชมรมพระเครื่องตาคลี
ยืนยันเลยว่าหลวงพ่อโอดท่านเคยเรียนมากับหลวงพ่อเดิมเอาละผมยังไม่พูดกันเกี่ยวกับเรื่องหลวงพ่อโอดนะเกี่ยวเรื่องน้ำมันนะเพราะต่อไปก็ เรียนกับ อาจารย์เภา ลงรอยคู่ช้างม้าโคกระบือกันขโมย เอาไปไม่ได้ของอาจารย์เภา เสกกลับมาแลนี่ท่านเขียนเอาไว้แล้วก็ท่านมีวิชาต่างๆอันนี้ เสกกันขโมยครับ กันขโมยลักวัวลักควายนะ ท่านเรียนมาจนกระทั่งนี้แล้วก็ ต่อไปก็คือ เสกทำผงณจังงัง ของหลวงพ่อพริ้งนี่ ภาวนาหายตัวของเมืองกรุงเก่า เรียกประหลอดเข้าตัวอยู่ปืนยิงไม่ได้ นี่ของ คาถาของเมืองกรุงเก่านะฮะ ของเมืองกรุงเก่ายังไม่ใช่หลวงพ่อพริ้งนะฮะ คราวนี้ต่อไปก็คือ <coughs> เสกผง จังงัง นะ นี่เสกผงจังงัง คือเสกผงจังงังนี่กระทำแล้วก็การกระทำการ108โทษนะ คือสมัยโบราณเนี่ย มันมีการปล่อยคุณไสยปล่อยอะไรเรียกว่าทางด้านอวิชชา หลวงพ่อพริ้งเนี่ย นี่เขียนเอาไว้ของอาจารย์พริ้งเนี่ยนะผมจะเล่าประวัติของอาจารย์พริ้งวัดบางประกอกให้ นะ เพราะท่านเรียนวิธีทำผงณจังงังและสามกำบัง ท่านเขียนเอาไว้อย่างนี้นะเสกการกระทำ108ก็คือหมายความว่า ใครจะปล่อยทำอะไรมาเกี่ยวกับเรื่องอวิชชานี่ทำท่านไม่ได้นะ ทีนี้ ผมว่าของอาจารย์พลิงเนี่ย วัดบางประกอกเนี่ยผมก็โยงสิ โยงว่าหลวงพ่อพลิงเนี่ยอยู่ถึงกรุงเทพซึ่งเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ วัดบางประกอกที่มันอยู่กรุงเทพหลวงพ่อเดิมนี่ท่านไม่ชอบเดินทางไปถึงกรุงเทพไม่เคยได้ไป ท่านพบกันได้ยังไง นะ แต่นี้ผมก็สาวมาถึงนี่ กุมาตจันเปิดแล้วนี่ รอดละโบนะ รอดละโบอันนี้ เป็นโปรชัวสูติบัตรตั้งแต่ 2482 ซึ่งผมไปค้นคว้ามาจนได้ เป็นโปรชัวพิมพ์ตั้งแต่สมัยก่อนนะเนี่ยเป็นรอดละโวนะ เนี่ย ผมไม่พูดรายละเอียดมากผมว่าสำเนาใบโฆษณาจะเปิดกุมาตจันนี่นะ ผู้ที่มาทำพิธีนะ มาทำพิธีปลุกเสกตามลัทธิไสยศาสตร์พร้อมข้อมูลประการคือพระครูประสาท สิทธิกิจ ทราบกันว่าเป็นพระอาจารย์ของหลวงกรมหลวงชุมพรหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบ นะเอาละแค่นี้ปั๊บ <coughs> แล้วก็สุดท้ายนี่ก็คือ พระครูนิวาสธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมก็ไปร่วมปลุกเสกด้วย แสดงว่าเนี่ยปลุกเสกเมื่อวันอังคารขึ้น11ค่ำปีเถาะตรงกับวันที่19 2482 แสดงว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านไปที่ บ้านหมี่ นะ ตำบลบ้านชี นะแล้วก็ท่านไปร่วมปลุกเสก กับหลวงพ่อพลิง นะ ท่านต้องเข้าใจอยู่อย่างนะครับสมัยก่อนเนี่ย <coughs> หลวงพ่อเดิมเนี่ย ท่านเดินทางทีหนึ่งนะใช้ช้าง คงจะไม่ใช่เหมือนกับสมัยนี้ว่าไปปลุกเสกไปเช้ากลับเย็น ท่านไปอยู่เป็นเดือนนะครับ เพราะว่าจะต้องให้ช้างพักผ่อนแล้วก็ท่านเดินทางเหนื่อยท่านก็ต้องจะอยู่ที่วัดแล้วก็ท่านก็มีโอกาสไปกับหลวงพ่อทีหลวงพ่อทีไปหาหลวงพ่อทีพระอาจารย์ท่านแล้วก็หลวงพ่อพิง อย่างน้อยท่านก็ต้องอยู่ประมาณเป็น พระสองพระสามพระนะฮะแล้วก็ย่อมร่วมปลุกเสก ในขณะที่อยู่เนี่ย ผมคิดว่า ท่านต้องไปเรียนกับหลวงพ่อพิงหลวงพ่อพิงคงสอน วิชาทำผงณจังงังหรือทำผงกันอวิชชา108ให้นี่แหละครับเป็นที่มาของ